เฉลิมพระชนพรรษาสมัย ปวงชาวไทยยินดีมีสุขสันต์ 69 พรรษาจอมราชัน องค์มิ่งขวัญคุ้มเกล้าผองชาวไทย ทรงดำเนินพระราชกรณียกิจ รังสฤษดิ์ประสิทธิ์ผลดลสมัย ประเทศไทยก้าวหน้าพาเกริกไกร งามวิไลวัฒนธรรมนำโลกา ขอทวยเทพเทวันอันเรืองฤทธิ์ จงประสิทธิ์พระพรชัยในทิสา ขอพระองค์สุขเกษมเปรมปรีดา ปวงประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสริญญาประกอบผล ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด